ตอนนี้เสียงที่เคยถูกความผิดหวังกลบไว้ เสียงที่เคยถูกคำดูถูกของโลกทำให้เงียบลง วันนี้จักรวาลอยากให้คุณรู้บางอย่าง บางอย่างที่สำคัญมากๆ คุณไม่ได้หลงทาง คุณไม่ได้ธรรมดา และคุณไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จักรวาลเลือกคุณเพราะคุณพิเศษจริงๆ ไม่ใช่คำปลอบใจ และนี่ไม่ใช่คำสวยหรู แต่มันคือความจริงที่ลึกกว่านั้นมากๆ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมชีวิตคุณถึงไม่ง่ายเหมือนบางคน ทำไมคุณต้องเจอกับบททดสอบที่หนักกว่าที่คิด ทำไมคุณต้องเจอต้องผ่านความสัมพันธ์ที่ทำให้หัวใจแตกสลาย ทำไมคุณต้องล้มแล้วลุก ลุกแล้วก็ล้มอยู่หลายครั้ง ทั้งที่คนบางคนดูเหมือนเดินสบายกว่า คำตอบอาจไม่ใช่เพราะคุณโชคร้าย แต่เพราะคุณถูกเตรียมไว้สำหรับบางอย่างที่ใหญ่กว่า คนที่ถูกเลือกมักจะถูกขัดเกลาแรงกว่าคนอื่น เหมือนเพชรที่ต้องผ่านการเจียระไน ต้องผ่านแรงกดดันสูง ถึงจะเปล่งประกาย คุณถูกบีบ ถูกกด ถูกทดสอบไม่ใช่เพื่อทำลายคุณ แต่เพื่อดึงพลังแท้ออกมา จักรวาลไม่ได้มองคุณแบบคนธรรมดา จักรวาลเห็นถึงศักยภาพที่คุณเองยังไม่เห็น เห็นแสงในตัวคุณตั้งแต่วันที่คุณยังไม่รู้จักคำว่าภารกิจด้วยซ้ำ บางครั้งคุณร้องไห้คนเดียว บางครั้งคุณถามฟ้าว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ในความเงียบเหล่านั้นคือ จักรวาลกำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง กำลังจัดเรียงเหตุการณ์ ผู้คน และจังหวะเวลา เพื่อพาคุณไปยังเวอร์ชั่นที่สูงกว่าเดิม ทุกครั้งที่คุณเจ็บ คุณกำลังขยายหัวใจ ทุกครั้งที่คุณผิดหวัง คุณกำลังเรียนรู้พลังการปล่อยวาง ทุกครั้งที่คุณถูกทิ้ง คุณกำลังถูกดึงกลับมาหาตัวตนแท้ของคุณ คุณไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตแบบหลับไหล คุณไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อเดินตามฝูงชน คุณคือคนที่รู้สึกมากกว่าคนอื่น เห็นลึกกว่าคนอื่น สัมผัสพลังบางอย่างที่อธิบายได้ยาก นั่นไม่ใช่ความอ่อนไหวจนเกินไป แต่นั่นคือของขวัญ คุณมีหัวใจที่รับคลื่นพลังงานได้ละเอียด คุณรู้เมื่อใครบางคนไม่จริงใจ คุณรู้เมื่อสถานที่หนึ่งไม่ใช่ที่ของคุณ คุณรู้แม้กระทั่งก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้น นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จักรวาลเลือกคุณเพราะคุณมีความกล้าที่จะตื่น แม้การตื่นจะทำให้คุณโดดเดี่ยวในบางช่วงเวลาก็ตาม เพราะเมื่อคุณเริ่มมองเห็นความจริง คุณจะไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีก คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียม กับงานที่ไม่ตรงคลื่น กับบทบาทที่ฝืนหัวใจ และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ การถูกเลือกไม่ได้แปลว่าชีวิตจะง่ายขึ้นทันที มันแปลว่าคุณจะถูกเรียกให้ยืนในเวทีที่ใหญ่ขึ้น คุณจะถูกเรียกให้กล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า คุณจะถูกเรียกให้รักตัวเอง แม้โลกจะยังไม่เข้าใจ คุณจะถูกเรียกให้เดินลำพังในช่วงหนึ่ง เพื่อพิสูจน์ว่าคุณไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือ เพื่อรู้ว่าตัวเองมีค่า คุณอาจเคยพยายามทำตัวเล็กลง เพื่อให้คนอื่นสบายใจ คุณเคยลดแสงของตัวเอง เพื่อไม่ให้ใครอึดอัด เคยเงียบทั้งที่หัวใจอยากจะตะโกน แต่คุณฟังพี่ตุ๊กตรงนี้ให้ดีๆนะคะ การหรี่แสงไม่เคยทำให้คุณปลอดภัยจริงๆ มันแค่ทำให้คุณลืมว่าคุณคือใคร จักรวาลจึงต้องปลุกคุณแรงๆ บางครั้งปลุกด้วยความเจ็บ เพื่อให้คุณหยุดหลอกตัวเอง คุณถูกเลือกเพราะคุณมีภารกิจ ภารกิจอาจไม่ใช่การเป็นคนที่ดัง ไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียง แต่อาจเป็นการเปลี่ยนชีวิตใครบางคนเพียงคนเดียว อาจเป็นแสงให้ครอบครัว อาจเป็นเพียงเสียงที่ปลอบโยนคนที่กำลังฟัง คุณไม่รู้หรอกค่ะว่ารอยยิ้มของคุณเคยช่วยใครไว้ คุณไม่รู้ว่าคำพูดของคุณเคยดึงใครออกจากความมืด แต่จักรวาลรู้และนั่นก็เพียงพอแล้ว ความรักของจักรวาลไม่เคยหายไปจากชีวิตคุณ แม้ในวันที่คุณคิดว่าถูกทอดทิ้ง เพราะบางครั้งความรักไม่ได้มาในรูปแบบที่คุณคาดหวัง มันมาในรูปแบบของบทเรียน มาในรูปแบบของการปิดประตูบางบาน เพื่อเปิดบางบานที่เหมาะกับตัวตนใหม่ของคุณมากกว่า หากบางคนเดินออกไป นั่นอาจเป็นพื้นที่ว่าง ที่จักรวาลสร้างไว้ให้คนที่คลื่นตรงกัน ได้ก้าวเข้ามา คุณกำลังถูกอัปเกรด และการอัปเกรดไม่เคยนุ่มนวลเสมอไป มันต้องรื้อของเก่า ทุบความเชื่อเดิม ล้างความกลัวที่เคยสะสม คุณกำลังรู้สึกเหมือนชีวิตสั่นคลอน แต่จริงๆแล้วมันคือการจัดระเบียบใหม่ ชีวิตของคุณกำลังถูกพาไป ในคลื่นระดับพลังงานที่สูงขึ้น และสิ่งที่ไม่สอดคล้องจะค่อยๆหลุดออกไปเอง วันนี้พี่ตุ๊กอยากให้คุณเลิกถามตัวเองว่า ฉันดีพอไหม แล้วเริ่มถามตัวเองว่า ฉันพร้อมจะยืนในพลังของตัวเองแล้วหรือยัง เลิกถามว่าทำไมชีวิตฉันถึงไม่ง่าย แล้วเริ่มถามว่าบทเรียนนี้กำลังสอนอะไรฉัน และเรื่องอะไรที่ฉันยังไม่รู้ เลิกขอการยอมรับจากคนที่ไม่เห็นค่า แล้วเริ่มยอมรับตัวเองอย่างสุดหัวใจ เพราะเมื่อคุณยอมรับตัวเอง จักรวาลจะส่งกระจกที่สะท้อนความรักกลับมาหาคุณ คุณพิเศษไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์แบบ แต่เพราะคุณกล้าเติบโต คุณกล้ายอมรับความผิดพลาด คุณกล้าร้องไห้และยังลุกขึ้นใหม่ คุณกล้ารักแม้จะเคยเจ็บ คุณกล้าเชื่อแม้จะเคยผิดหวัง และความกล้านี้เองค่ะ คือพลังที่โลกต้องการ อย่าดูถูกเส้นทางของตัวเอง อย่าเปรียบเทียบจังหวะชีวิตกับใคร เพราะแต่ละคนล้วนมีภารกิจที่ต่างกัน คุณถูกออกแบบมาเฉพาะตัว โดยไม่มีใครแทนที่คุณได้ ไม่มีใครมีมุมมองแบบคุณ ไม่มีใครมีประสบการณ์แบบคุณ และทั้งหมดนั้นรวมตัวกันกลายเป็นลายเซ็นที่ทรงพลังที่ไม่ซ้ำใคร บางคืนคุณอาจยังกลัว บางวันคุณอาจยังอ่อนแรง แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่ถูกเลือก มันแปลว่าคุณกำลังเรียนรู้ที่จะใช้พลังอย่างสมดุล คนที่ถูกเลือกไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มเหลวเข้าใจความหมายของการลุก คุณไม่ต้องรีบไปถึงเส้นชัย คุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองในแต่ละวัน ฟังเสียงภายในมากกว่าสัญญาณรบกวนภายนอก เมื่อคุณเดินตามเสียงนั้น ประตูที่เคยออกแบบมาเพื่อคุณจะเปิดให้คุณเองอย่างน่าอัศจรรย์ และคุณจะเริ่มเห็นสัญญาณเล็กๆ ที่ยืนยันว่าคุณมาถูกทางแล้ว จักรวาลไม่ได้เลือกคุณเพราะคุณเก่งที่สุด แต่เลือกคุณเพราะคุณจริงที่สุด จริงกับความรู้สึก จริงกับความฝัน จริงกับบาดแผล และเมื่อคุณจริง พลังจะไหลอย่างเป็นธรรมชาติ คุณจะไม่ต้องฝืน คุณจะไม่ต้องไล่ล่า คุณจะดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องเข้ามาเอง จากนี้ไปอย่ากลัวแสงของตัวเอง อย่าขอโทษใครที่คุณรู้สึกลึก อย่าขอโทษที่คุณต้องการความสัมพันธ์ที่แท้จริง อย่าขอโทษที่คุณไม่ยอมรับสิ่งที่ต่ำกว่าคุณค่าของตัวเอง เพราะการยืนในมาตรฐานของหัวใจ คือการเคารพภารกิจจิตวิญญาณ และคุณกำลังถูกเรียกให้จำบางอย่าง จำว่าคุณไม่ได้เกิดมาผิดที่ผิดเวลา จำว่าความฝันของคุณไม่ได้ไร้สาระ จำว่าความรักที่คุณเคยเชื่อมั่นไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน คุณถูกออกแบบมาให้เชื่อในสิ่งที่ลึกกว่า และนั่นคือเหตุผลที่คุณรู้สึกแตกต่างมาตลอด ตอนนี้จักรวาลกำลังกระซิบคุณอีกครั้ง ให้คุณลุกขึ้น ให้คุณยืนตรง ให้คุณยอมรับพลังที่อยู่ในอกนี้ หยุดวิ่งหนีศักยภาพของตัวเอง หยุดซ่อนหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เพราะโลกกำลังต้องการคุณในเวอร์ชั่นที่เต็มที่สุด ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่หดเล็กลง คุณพร้อมหรือยังที่จะยอมรับว่าตัวเองพิเศษ ไม่ใช่ด้วยความหลงตัวเอง แต่ด้วยความตระหนักรู้ว่าคุณมีคุณค่าตั้งแต่กำเนิด พร้อมหรือยังที่จะเลิกต่อรองกับโชคชะตา แล้วเริ่มร่วมสร้างมันกับจักรวาล พร้อมหรือยังที่จะบอกตัวเองว่าฉันถูกเลือก และฉันจะไม่ทอดทิ้งตัวเองอีกต่อไป คนที่ถูกเลือกมักจะเจ็บกว่าคนอื่น เพราะหัวใจของคุณเปิดกว้างกว่าคนอื่น คุณรักสุด คุณให้สุด คุณหวังสุด และเวลาพัง มันก็พังสุดเหมือนกัน คุณไม่ใช่คนที่ทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆ คุณจึงเจ็บแบบเข้าไปถึงกลางอก แบบที่บางคนไม่มีวันเข้าใจ คุณเคยไหมคะที่นั่งนิ่งๆแล้วน้ำตาไหลออกมา โดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ตัวเองก็ว่าตัวเองโอเคแล้ว แต่ลึกๆลงไป มันยังมีบางอย่างที่ค้างคาอยู่ บางคำพูดที่ยังฝังใจ บางสายตาที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอ บางการจากลาที่คุณไม่ได้เตรียมใจ นั่นแหละค่ะ คือรอยแผล จักรวาลใช้เป็นประตู เพราะแผลคือที่ที่แสงจะส่องผ่าน ที่คุณถูกหักอก ถูกทำร้ายข้างหลัง หรือถูกความไม่จริงใจทำร้ายมา ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เพราะคุณดีเกินกว่าจะอยู่ในที่ที่เล็กเกินไป สำหรับหัวใจของคุณ คุณถูกเมินเฉยไม่ใช่เพราะคุณไร้ค่า แต่เพราะคุณไม่ควรเอาคุณค่าของตัวเองไปวางไว้ในมือใคร คุณถูกเข้าใจผิดไม่ใช่เพราะคุณสื่อสารไม่เก่ง แต่เพราะบางคนไม่เคยมีความลึกพอจะเข้าใจความลึกของคุณ มันเจ็บมากใช่ไหมคะ ที่คุณพยายามแทบตาย แต่บางคนก็ยังเลือกไม่เห็นคุณ มันเจ็บที่คุณเป็นที่พึ่งให้ทุกคน แต่พอคุณอ่อนแอกลับไม่มีใครอยู่ มันเจ็บที่คุณต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ทั้งที่บางครั้งคุณก็อยากมีใครสักคน คอยโอบอุ้มไว้แล้วบอกว่า วันนี้คุณพักตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ขอให้คุณฟังพี่ตุ๊กให้ดีๆนะคะ ความเจ็บนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายคุณ แต่มันกำลังดึงคุณกลับมาหาตัวเอง เพราะทุกครั้งที่คุณแตกสลาย คุณจะเริ่มถามคำถามสำคัญว่า ฉันปล่อยให้ใครเข้ามาเหยียบหัวใจฉันได้ยังไง และคำถามนั้นคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ คุณถูกเลือกให้เรียนรู้การรักตัวเอง ในระดับที่ลึกมากขึ้น ลึกจนคุณไม่ยอมลดคุณค่ามาตรฐานหัวใจของตัวเองอีกต่อไป ลึกจนคุณจะไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ลึกจนคุณจะไม่เอาความเงียบของใคร มาแปลความหมายว่าตัวเองไม่ดีพอ และใช่ค่ะ มันต้องเจ็บก่อน เพราะถ้ามันไม่เจ็บพอ คุณจะไม่ยอมปล่อยมัน บางคนในชีวิตคุณไม่ได้เข้ามาเพื่ออยู่ตลอดไป เขาเข้ามาเพื่อกระแทกแผล บางจุดให้คุณได้เห็นความจริง เขาเข้ามาเพื่อสะท้อนว่า คุณยังยอมทนกับอะไรที่ต่ำกว่าคุณค่าของตัวเองอยู่ และเมื่อบทเรียนนั้นจบ เขาก็ต้องไป คุณร้องไห้ได้ คุณรู้สึกได้ คุณเสียใจได้ แต่อย่ากลับไปยอมเล็กลง เพื่อให้ใครอยู่ต่อ เพราะการถูกเลือกหมายความว่า คุณต้องกล้ายืนคนเดียวในบางช่วง แม้มันจะหนาว แม้มันจะเงียบ แม้มันจะเหมือนโลกทั้งใบไม่เข้าใจคุณก็ตาม ความโดดเดี่ยวของคุณไม่ใช่การถูกลงโทษ แต่มันคือห้องฝึกพลัง ในห้องนั้นคุณจะเริ่มได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้น คุณจะเริ่มแยกออกว่า อะไรคือเสียงของความกลัว อะไรคือเสียงของสัญชาตญาณ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าที่ผ่านมาคุณให้มากไป เพราะกลัวการสูญเสีย ไม่ใช่เพราะรักอย่างสมดุล คุณถูกเลือกให้หยุดวงจรเดิม วงจรที่คุณยอมรับเศษความรัก วงจรที่คุณวิ่งไล่คนที่ไม่เคยวิ่งเข้าหาคุณ วงจรที่คุณพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่เคยตั้งใจมองเห็นคุณ และมันเจ็บจี๊ดมากๆเลยใช่ไหมคะ ตอนที่คุณเริ่มเห็นความจริงว่าที่ผ่านมาคุณพยายามมากแค่ไหน เพื่อรักษาบางสิ่งที่ไม่เคยตั้งใจจะรักษาคุณเลย แต่ตอนนี้แหละค่ะ คือพลัง เพราะเมื่อคุณยอมรับความจริง คุณจะไม่โทษตัวเองอีก คุณจะไม่ถามว่าทำไมฉันไม่ดีพอ แต่คุณจะถามว่าทำไมฉันถึงยอมให้ตัวเองอยู่ตรงนี้นานขนาดนี้ และคำถามนี้จะปลุกศักดิ์ศรีในตัวคุณให้ลุกขึ้นมา คุณไม่ใช่คนที่ต้องวิ่งตามความรัก คุณคือคนที่ควรคู่กับการถูกเลือกอย่างเต็มใจ คุณไม่ใช่คนที่ต้องอธิบายคุณค่าของตัวเองซ้ำๆ คุณคือคนที่ควรได้รับการเห็นค่าโดยไม่ต้องร้องขอ คุณไม่ใช่คนที่ต้องทนเพื่อรักษาความสัมพันธ์ คุณคือคนที่คู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ต้องรักษาคุณด้วย ขอให้คุณฟังตรงนี้ให้ลึกๆนะคะ จักรวาลไม่ได้พรากบางคนไปเพื่อทำร้ายคุณ แต่พรากไปเพราะจักรวาลกำลังเคลียร์พื้นที่หัวใจให้สะอาดพอสำหรับพลังระดับใหม่ คนระดับใหม่ ความรักระดับใหม่ แต่ก่อนที่สิ่งนั้นจะเข้ามา คุณต้องหยุดทรยศตัวเองก่อน หยุดส่งข้อความที่รู้ว่าเขาไม่เคยตอบด้วยหัวใจ หยุดรอทั้งที่รู้ว่าเขาไม่เคยเลือกคุณจริงๆ หยุดเอาน้ำตาตัวเองไปแลกกับคำว่าบางที คุณถูกเลือกให้ตัดวงจรความรักที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอ และการตัดนั้นมันเจ็บ เพราะคุณไม่ได้แค่ตัดคนบางคน แต่คุณกำลังตัดความหวัง ตัดความคาดหวัง ภาพฝันที่คุณเคยวาดไว้ คุณกำลังบอกหัวใจตัวเองว่าพอแล้วทั้งที่ส่วนหนึ่งยังอยากให้มันเป็นไปได้ แต่นี่คือวินาทีที่คุณยกระดับตัวเอง คุณไม่ต้องแข็งกร้าว คุณไม่ต้องเกลียดใคร คุณแค่ต้องรักตัวเองให้มากพอ มากพอที่จะไม่ย้อนไปในที่ที่ทำให้คุณแตก และเมื่อคุณยืนอยู่ตรงนั้น น้ำตาคุณยังไม่แห้งดี แต่หลังจากที่คุณยืนหลังตรงขึ้นเล็กน้อย เสียงในใจชัดขึ้นอีกนิด นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณว่าคุณกำลังเปลี่ยนระดับพลังงาน จักรวาลเห็นช่วงเวลานั้น เห็นตอนที่คุณเลือกศักดิ์ศรีแทนความคุ้นเคย เห็นตอนที่คุณเลือกความจริงแทนความฝันลางๆ เห็นตอนที่คุณเลือกตัวเองแม้มันจะเหงา และคุณรู้ไหมคะว่า พลังแบบนี้ทรงพลังมากๆ มันคือพลังของคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ความเจ็บทำให้ตัวเองเล็กลง แต่นำความเจ็บมาเป็นเชื้อไฟ ตอนนี้คุณอาจยังสั่น ยังมีคืนที่คิดถึง ยังมีวันที่ใจอ่อน แต่ลึกลงไปคุณรู้แล้วว่า คุณไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก เพราะคุณเริ่มจำได้แล้วว่าคุณพิเศษ คุณมีค่า คุณถูกเลือก และการถูกเลือกหมายความว่า คุณจะไม่ยอมใช้ชีวิตแบบครึ่งๆกลางๆอีกต่อไป ตอนนี้ขอให้คุณลองมองย้อนกลับไปช้าๆดูนะคะว่า คุณผ่านอะไรมาบ้าง คุณเคยแตกสลาย เคยผิดหวัง เคยตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง เคยนั่งเงียบๆแล้วไม่แน่ใจว่าชีวิตจะไปทางไหนต่อ คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณยังหายใจ คุณยังลุกขึ้นมาเพื่อเปิดใจรับฟังคำพูดเหล่านี้ นั่นแปลว่าอะไรคะ นั่นแปลว่าหัวใจของคุณยังไม่เคยยอมแพ้จริงๆ จักรวาลเลือกคุณเพราะคุณมีหัวใจที่ไม่ยอมดับไฟง่ายๆ ต่อให้ลมแรงแค่ไหน คุณอาจเอน คุณอาจสั่น แต่คุณไม่เคยดับไฟตัวเอง และไฟนั้นไม่ใช่ไฟแห่งความทะเยอทะยานอย่างเดียว มันคือไฟแห่งความรัก ไฟแห่งความจริง ไฟแห่งศักดิ์ศรีของลูกรักจักรวาล คุณอาจเคยคิดว่าตัวเองอ่อนแอ เพราะร้องไห้บ่อย แต่ความจริงคือคนที่ยังร้องไห้ได้ คือคนที่ยังมีหัวใจ ยังมีชีวิต คุณอาจเคยคิดว่าตัวเองพลาด เพราะรักผิดคน แต่ความจริงคือคุณแค่กล้ารัก และการกล้ารักคือพลังไม่ใช่ความโง่ ขอให้คุณฟังพี่ตุ๊กตรงนี้ให้ดีๆนะคะ คุณไม่ใช่คนที่ต้องพิสูจน์คุณค่าตัวเองกับใครอีกต่อไป คุณไม่ต้องลดแสง ไม่ต้องทำตัวเล็ก ไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องยอมรับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอ คุณแค่ยืนตรงๆในความเป็นคุณ และเมื่อคุณยืนแบบนั้น โลกจะจัดระเบียบตัวเองใหม่รอบตัวคุณ บางคนจะหายไป เพราะเขาไม่สอดคล้อง บางโอกาสจะถูกปิดลง เพราะมันไม่ใช่ และสิ่งที่ใช่จะค่อยๆชัดขึ้น คุณไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องไล่ล่า ไม่ต้องบังคับจังหวะชีวิต เพราะสิ่งที่เป็นของคุณจริงๆ จะไม่ต้องใช้แรงฝืน คุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ซื่อสัตย์ว่าอะไรทำให้คุณสว่าง ซื่อสัตย์ว่าอะไรทำให้คุณหดเล็ก ซื่อสัตย์ว่าใครทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย และซื่อสัตย์ว่าใครทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง จากนี้ไปเลือกสิ่งที่ทำให้คุณสว่าง คุณถูกเลือกไม่ใช่เพื่อแบกโลกทั้งใบ แต่เพื่อเป็นตัวเองอย่างเต็มใจ คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ คุณไม่ต้องเก่งที่สุด คุณแค่ต้องจริงที่สุด และเมื่อคุณจริงกับตัวเอง ความรักของจักรวาลจะไหลผ่านคุณอย่างเป็นธรรมชาติ คุณจะเริ่มเห็นว่าความบังเอิญที่ไม่บังเอิญ ผู้คนที่ตรงคลื่น งานที่ตรงใจ โอกาสที่เหมือนถูกจัดวางไว้แล้ว คุณจะเริ่มเข้าใจว่าที่ผ่านมาคุณไม่ได้เสียเวลาเลย ทุกความเจ็บคือการขัดเกลา ทุกการสูญเสียคือการเคลียร์พื้นที่ ทุกน้ำตาคือการล้างตาให้กับคุณได้มองเห็นชัดขึ้น วันนี้คุณไม่ใช่คนเดิม คุณคือคนที่รู้คุณค่า คุณคือคนที่ผ่านพายุ คุณคือคนที่ยังเลือกความรัก คุณคือคนที่จักรวาลไว้วางใจ และก่อนจะจบ พี่ตุ๊กอยากให้คุณวางมือบนหัวใจตัวเองเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันเห็นเธอนะ ฉันขอบคุณเธอที่ไม่เคยยอมแพ้ ฉันขอโทษที่เคยลดค่าเธอ และจากนี้ไปฉันจะไม่ทิ้งเธออีกเลย ฉันให้คำสัญญานี้เป็นสัญญาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในชีวิตของเธอ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะต้องเจอกับบททดสอบแบบไหน คุณจะไม่ทรยศหัวใจตัวเองอีก คุณจะไม่กลับไปในที่ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พออีก คุณจะไม่ขอความรักจากคนที่ไม่เต็มใจให้คุณ คุณจะไม่ยอมแลกศักดิ์ศรีของตัวเอง คุณจะเดินด้วยศักดิ์ศรี เดินด้วยความรัก เดินด้วยสติ และเลือกด้วยการตระหนักรู้ และเมื่อถึงวันที่ความรักแท้เดินเข้ามา คุณจะไม่กลัว คุณจะไม่สั่น คุณจะไม่ตั้งคำถามว่าคุณคู่ควรไหม เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณคู่ควรมาตลอด จักรวาลไม่ได้เลือกคุณโดยบังเอิญ จักรวาลเลือกคุณเพราะคุณมีแสง คุณมีหัวใจ คุณมีความกล้า และคุณมีความลึกที่โลกต้องการ ขอบคุณที่คุณยังอยู่ ขอบคุณที่คุณยังเชื่อ ขอบคุณที่คุณยังเลือกเติบโต และขอให้คุณจำไว้นะคะว่า ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหน คุณไม่เคยเดินลำพัง ความรักของจักรวาลโอบกอดคุณไว้เสมอ แม้ในวันที่คุณมองไม่เห็นมัน คุณพิเศษ คุณมีค่า คุณถูกเลือก และครั้งนี้คุณเลือกตัวเองแล้ว จบบทนี้ด้วยหัวใจที่เต็ม ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีแผล แต่เพราะคุณรู้แล้วว่า แผลนั้นไม่ได้ลดคุณค่า แต่มันทำให้คุณลึกขึ้น สว่างขึ้น และจริงขึ้นกว่าเดิม ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณรู้สึกเบาลงได้ รักตัวเองมากขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้คุณเก็บความรู้สึกนี้ไว้กับตัวเอง แล้วพกพามันไปใช้ในวันที่คุณต้องการกำลังใจ ขอให้คุณปลอดภัย ขอให้คุณได้รับการดูแลที่ดีจากจักรวาล และขอให้คุณจำไว้เสมอว่า คุณไม่เคยเดินคนเดียวลำพัง พี่ตุ๊กพลังแห่งการเยียวยา และจักรวาลที่รักคุณมากๆ อยู่ข้างๆคุณเสมอ